ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 8 กุมภานะครับ ผมกับแม่เนี่ยต้องขับรถกลับภูมิลำเนาเพื่อไปเลือกตั้ง เลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็แวะบ้านเก่าที่ผมโตขึ้นมานะครับ ก็เลยได้เจอสมุดบันทึกของตัวเองเมื่อ 8 ปีก่อน วันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยกันว่าทำไมคุณควรจะเขียนบันทึกนะครับ แต่ก่อนจะไปเข้าประเด็นเนี่ยขอแวะเรื่องของการเลือกตั้งแป๊บหนึ่งปีนี้เนี่ยมีการซื้อเสียงเยอะมากนะครับแล้วก็เรื่องที่น่าโมโหเรื่องแรกเลยก็คือว่าเพื่อนผมได้เงินกันหมดเลยแต่ว่าบ้านผมไม่ได้เงินสักบาทเลยนะฮะเรื่องที่น่าโมโหเรื่องที่2ก็คือเพื่อนบ้านที่รับเงินมาแล้วเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องไปกาให้มันด้วยคือคุณก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามันเข้ามาโกงแน่ๆนะครับเพราะว่าการซื้อเสียงเนี่ยมันก็คือการลงทุนแบบนึงซึ่งทุกการลงทุนเนี่ยก็ต้องหวังผลกำไรในภายหลังเสมอนะครับเรื่องน่าโมโหเรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องความไม่โปร่งใสต่างๆในการนับคะแนนที่น่าเศร้าก็คือว่าขบวนการมันใหญ่มากเลยมันไม่ใช่แค่นักการเมืองที่ฉ้อโกงนะครับแต่มีพวกลิ่วล้อเจ้าหน้าที่ที่เห็นดีเห็นงามและให้ความร่วมมือกับการช่วยโกงมันก็มีเยอะมากจนน่าเศร้าเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้านี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องการเราก็ต้องเคารพเสียงคนส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ปลอบใจตัวเองด้วยพอร์ตหุ้นไทยที่กำลังทำ all time high ในช่วงนี้ไปพลางๆก่อนละกัน พอเลือกตั้งเสร็จเนี่ยก็ไปไหว้พระทำบุญแป๊บนึงแล้วผมกับแม่เนี่ยก็แวะไปเยี่ยมบ้านเก่าของเรานะครับที่ผมเติบโตมาตั้งแต่เด็กๆเลยผมก็ไปที่ตู้หนังสือของผมนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือสภาพตู้หนังสือของผมนะครับ ผมซื้อหนังสือไว้เยอะมากนะครับอันนี้คือหนังสือที่เก็บไว้ประมาณสัก 15-20 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมเคยเชื่อว่าถ้าผมยิ่งอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยผมจะยิ่งเก่งขึ้นแล้วก็จะยิ่งรวยขึ้นแต่พอเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้า10 ปีที่ผ่านมาผมเอาเงินซื้อหนังสือไปซื้อทองแทนเนี่ยผมอาจจะกลายเป็นสุลต่านไปแล้วก็ได้นะฮะผมก็เลยมานั่งคัดเลือกเล่มที่ผมอยากจะขนกลับบ้านใหม่ด้วยแล้วผมก็ได้เจอกับสมุดบันทึกของตัวเองนะครับที่ผมเขียนไว้เมื่อปี 60 หรือว่าเมื่อ 8 ปีที่แล้วซึ่งก็คือประเด็นของคลิปนี้นี่แหละกว่าจะเข้าประเด็นนะครับแต่ว่ายังก่อนนะครับยังไม่เข้าประเด็นนะฮะต้องเล่าก่อนว่าผมเป็นคนที่ชอบจดบันทึกมากๆเลยนะครับผมเนี่ยติดนิสัยนี้มาจากพี่สาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สาวเลยนะครับที่เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ในวันนี้เนี่ยก็ต้องสารภาพว่าสมัยประถมเนี่ยผมชอบแอบอ่านไดอารี่ของพี่สาวนะครับ แล้วผมก็คิดว่าไดอารี่ของพี่สาวเนี่ยเป็นงานเขียนที่สนุกดีนะครับแล้วก็มี character มีความน่าสนใจมีจิตวิญญาณบางอย่างอยู่ข้างในนั้นนะครับผมก็เลยเริ่มต้นลองเขียนดูบ้างนะครับแล้วผมก็ติดนิสัยการเขียนไปเลยนะครับพอคนอื่นรู้ว่าผมชอบเขียนเนี่ยน้องสาวผมภรรยาผมเพื่อนสนิทผมก็เลยชอบซื้อสมุดโน้ตสวยๆมาฝากในวันสำคัญต่างๆนะครับ เวลาผมไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยผมก็ชอบซื้อสมุดโน้ตสวยๆติดมือกลับมาเสมอนะครับ โอเค เอาเป็นว่าผมมีสมุดโน้ตเยอะมาก ผมก็เลยเขียนบันทึกไว้หลายเล่มมากๆเลยนะครับ แต่ละเล่มเนี่ยก็ไม่ได้เขียนให้จบนะครับ เนื้อหาเนี่ยก็เลยไม่ค่อยต่อเนื่องกัน มกราเขียนเล่มนึงนะครับ พอกุมภาได้เล่มใหม่มาก็เขียนเล่มใหม่นะครับ พอถึงมีนาก็กลับมาเขียนเล่มเดือนมกราบันทึกของผมเนี่ยมันก็เลยกระจัดกระจายมากๆเลยนะครับ สิ่งที่ผมเขียนลงไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ข้อ1ก็คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ในวันนั้นๆนะครับ เช่นทริคหรือว่าเคล็ดลับใหม่ๆในการทำงาน การลงทุน การดูแลสุขภาพ หรือว่าสิ่งที่ตกผลึกจากการอ่านหนังสือ หรือว่าดูหนังที่เพิ่งดูไปอะไรอย่างเงี้ย2คือใช้ระบายความรู้สึกนะครับ อันนี้จะเขียนนานๆครั้งนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่งานหรือว่าความรักมีปัญหานะครับ ซึ่งสมัยนี้ก็ไม่ค่อยได้เขียนแนวนี้เท่าไหร่ 3 คือการเขียนเป้าหมายชีวิตนะครับ ผมเขียนเป้าหมายชีวิตบ่อยมากๆ บางคนบอกว่าให้เขียนทีเดียวเก็บใส่กระเป๋าตังค์แล้วก็หยิบเอามาอ่านบ่อยๆนะครับ แต่ผมเป็นคนที่เขียนแล้วไม่ค่อยอ่านนะครับ ผมเป็นคนที่จะเขียนขึ้นมาใหม่ทุกครั้งที่ผมอยากเขียนเลย โดยเฉพาะช่วงที่ทำงานหนักๆแล้วก็อยากลาออกอย่างเงี้ย ผมจะเขียนเป้าหมายทุกวันเลยด้วยซ้ำนะครับ ผมว่ามันเป็นเหมือนกับการบำบัดจิตอย่างหนึ่งครับ แล้วผมก็มาเจอบันทึกที่ผมเขียนไว้เมื่อ 8 ปีก่อนนะครับ อ่านแล้วก็ขำดีนะครับ แล้วก็เหมือนได้เห็นพัฒนาการของตัวเองด้วยว่าสมัยก่อนน่ะเรื่องบางเรื่องที่มันเคยเป็นปัญหาใหญ่ของเรามากๆเลยพอตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆนะครับ จนเราคิดว่าเอ้ยทำไมสมัยนั้นกูโง่จังเลยวะ แต่ก็มีอยู่ย่อหน้าหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ต้องเซ็นเซอร์บางส่วน เพราะว่าก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆนะครับ มันมีเป้าหมายบรรทัดหนึ่งที่ผมเขียนว่าผมอยากได้ปันผลเดือนละ 50,000 บาท ปลดหนี้ มีเงินสำรอง 1 ล้าน แล้วก็สำรองให้พ่อแม่อีก 500,000 ทำให้ผมจำได้เลยว่าตัวเองเมื่อ 8 ปีก่อนน่ะเราเคยฝันว่าเราอยากมีชีวิตแบบตอนนี้เป๊ะเลยทุกวันนี้เราใช้ชีวิตแบบที่เราฝันแล้วเราลาออกมาได้ปันผลเกินเดือนละ 50,000 ปลดหนี้หมดแล้วนะครับส่วนเรื่องเงินสำรอง1ล้านบาทเนี่ยอันนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะแล้วพอมีเป้าหมายแล้วเนี่ยผมก็เขียน how to ของตัวเองไว้ด้วยนะครับว่าเราจะใช้วิธีการอะไรบ้างนะครับวันนั้นเนี่ยผมเขียนว่า ปันผลเดิมจะต้องโต 20% ต่อปีนะครับสมมุติว่าปันผลปีที่แล้วคือ 100,000 บาท ปีนี้ปันผลเดิมต้องโตเป็น 120,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เงินลงทุนใหม่เนี่ยต้องได้ยิวเริ่มต้น 5% ขึ้นไป แล้วก็ต้องประหยัดรายจ่ายนะครับก็คือใช้เงินไม่เกิน 240,000 บาทต่อปีรวมค่าผ่อนต่างๆแล้วนะครับ ถ้าผมทำสำเร็จเนี่ยผมเขียนไว้ว่าผมจะไปเรียน skill ใหม่ที่แคนาดานะครับคือช่วงนั้นเนี่ยน้องสาวผมได้ย้ายไปอยู่แคนาดาแล้วผมเคยไปเยี่ยมครั้งหนึ่งนะครับแล้วผมชอบบ้านเมืองเขามากๆเลยผมอยากย้ายไปเรียนต่อเลยนะครับแล้วมันก็มี diploma อันนึงอ่ะที่ผมอยากเรียนมากๆเลยแต่ว่าค่าเรียนแพงมากนะครับ มาถึงวันนี้เนี่ยผมไม่ได้อยากไปเรียนอีกแล้วนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องเก็บเงินสำรองถึง1ล้านบาทละพอเราได้กลับมาอ่านเนี่ย เป้าหมายที่เราเคยอยากได้ในวันนั้นเนี่ย มันคือความปกติที่เรามีในวันนี้แล้วนะครับจนเราลืมไปเลยว่าสิ่งที่เรามีในวันนี้มันคือสิ่งที่เราต้องการมาตลอดอะเพราะว่าเราเริ่มชินกับมันแล้วนะครับจนไม่เห็นคุณค่าแล้วก็อยากได้มากกว่านี้สุดท้ายมันก็เข้าไปอยู่ในลูปของการแสวงหาอย่างไม่มีสิ้นสุดนะครับ คือถ้า8ปีก่อนนะผมรู้ว่าผมจะมีแบบวันนี้เนี่ยผมคงมีความสุขมากๆเลยแต่พอวันนี้เรากลับไม่ได้รู้สึกดีใจอะไรมากมายเพราะอย่างที่บอกว่ามันก็ค่อยๆชินจนกลายเป็น new normal นั่นแหละ โอเคมันมีบางอย่างที่เรายังทำไม่ได้นะครับเช่นการสำรองเงิน1ล้านบาทสำรองให้พ่อแม่ 500,000 บาท แต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปเรียนต่อแล้วไงแล้วเราก็ซื้อประกันสุขภาพให้พ่อแม่แล้วนะครับทุนประกันคนละ5ล้านบาทก็เลยไม่รู้ว่าจะเก็บเงินสดไว้เยอะๆทำไมนะครับเอาไปลงทุนดีกว่าเนาะ ผมโชคดีที่ผมได้เขียนประโยคนี้ไว้แล้วก็ได้กลับมาอ่านในวันนี้มันทำให้เราเหมือนกับรู้สึกขอบคุณมากขึ้นนะครับสิ่งที่ทำสำเร็จจากวันนั้นเลยเนี่ยก็คือปลดหนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็ปันผลปีที่แล้วของผมคนเดียวเนี่ยถ้ารวมเรื่องเครดิตภาษีด้วยเนี่ยก็จะได้เดือนละ 50,000 กว่าบาทพอดีเลยไม่นับพวก Passive Income จากงานอื่นๆนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าจะมี Passive Income จากงานอื่นๆเหมือนในสมัยนี้ด้วยอะไรเงี้ยผมคิดว่าการเขียนเป้าหมายลงไปให้ชัดเจนรวมถึงเขียนวิธีการขั้นตอนต่างๆเพื่อไปสู่จุดหมายนั้นให้มันชัดเจนเนี่ยแล้วหยิบมันมาอ่านบ่อยๆหรือว่าเขียนขึ้นมาใหม่บ่อยๆจะมีประโยชน์ในการทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตแบบไม่หลงทางนะครับ ฉะนั้นใครที่ไม่เคยเขียนเนี่ยผมอยากแนะนำให้ลองดูสักครั้งนะครับปิดมือถือนั่งอยู่กับตัวเองแล้วก็จดในสิ่งที่คิดลงไป แล้วพอเราทิ้งมันไปนานๆเนี่ยแล้วเอากลับมาอ่านใหม่เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะครับว่า ใดๆในโลกนี้เนี่ยล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแม้กระทั่งตัวตนของเราเองด้วยนะครับ บางหน้าที่ผมเขียนเนี่ยผมแทบไม่เชื่อด้วยซ้ำว่ามันเป็นตัวตนของผมในอดีตนะครับ ผมมาคิดเล่นๆว่าถ้าย้อนเวลากลับไปเจอตัวเองเมื่อ8ปีก่อนได้เนี่ยผมจะบอกอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ผมจะบอกกับตัวเองเนี่ยนอกจากว่าบอกให้ขายหุ้นทั้งหมดไปถือบิตคอยน์แล้วก็ขายตอน 120,000 เหรียญแทนเนี่ยผมคงแนะนำตัวเอง3เรื่องนะครับ1ก็คือให้เพิ่มการจดสิ่งที่เราขอบคุณบ่อยๆด้วยนะครับ2คือนอกจากจะจดเป้าหมายกับแนวทางคร่าวๆแล้วเนี่ยเราต้องเจาะจงไปเลยว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง1 2 3 4นะครับระบุเวลาไปเลยยิ่งดีนะครับเหมือนเราเขียนบทให้ตัวเราเองในวันพรุ่งนี้ข้อ3ก็คือมีเรื่องนึงที่ผมเพิ่งมาเรียนรู้ในระยะหลังๆนะครับก็คือคนรอบตัวเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับเราต้องช่วยให้คนที่รักเราเนี่ยมีอิสรภาพทางการเงินด้วยตัวเองไปด้วยนะครับเราจะไม่แบกนะครับเราต้องคอย educate คนรอบตัวด้วยนะครับใครไม่เอาด้วยเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่า ถ้าเราพิสูจน์แล้วว่าวิธีของเราเนี่ยได้ผลนะครับ อย่างเช่นพอผมได้ปันผลจากเดือนละพันเพิ่มเป็นเดือนละหมื่นเพิ่มเป็น 20,000 30,000 40,000 50,000เนี่ยสุดท้ายคนอื่นรอบตัวเราก็จะอยากเอาด้วยนะครับ ทุกวันนี้แม่กับภรรยาผมไม่มีบำนาญนะครับ แต่ต่างคนเนี่ยต่างก็มีพอร์ตหุ้นปันผล จนในปีนี้ทุกคนก็ได้ปันผลเพียงพอกับรายจ่ายพื้นฐานของตัวเองนะครับ พอร์ตของทุกคนเนี่ยแยกกันนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยคอยช่วยบริหารให้นะครับ โดยเฉพาะภรรยาของผมเนี่ยหลังจากพอร์ตหุ้นตามหลังผมมาหลายปีนะครับ จนใน 2 ปีล่าสุดเนี่ยแซงผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนน้องสาวผมเนี่ยเขาจะถนัดลงทุนอสังหาปล่อยเช่ามากกว่า ซึ่งถ้าได้ทำเลดีเนี่ยก็มีกระแสเงินสดเข้ามาตลอดเช่นกันนะครับผมคิดว่าคนรอบตัวเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเราดีอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วคนอื่นไม่ดีด้วยเนี่ยนะครับ เราจะเหนื่อยมากนะครับ มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบเดอะแบกกับตัวถ่วงอ่ะ คือถ้าทุกคนในวงกลมของเราเข้มแข็งกันหมดอ่ะ มันจะ synergy กันนะครับ ถ้าย้อนกลับไปบอกตัวเองได้เนี่ย ผมจะบอกสิ่งนี้แหละ ใครที่อยากเริ่มต้นเขียนบันทึกแล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเนี่ย ผมแนะนำให้เขียนลงไป 5 เรื่องนะครับ ข้อ 1 ก็คือความคิดหรือว่าความรู้สึกในวันนั้นนะครับอันนี้ผมว่ามันมีค่ามากเลย เวลาที่เรากลับมาอ่านใน 5 ปี 10 ปีข้างหน้านะครับ แล้วมันก็เหมือนกับเป็นการระบายความรู้สึกต่างๆด้วย อาจจะเหมือนกับการได้คุยกับนักจิตบำบัดแบบไม่เสียเงินนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือเขียนเป้าหมายชีวิตนะครับ ข้อที่ 3 คือเขียนแนวทางว่าเราจะทำยังไงเพื่อไปถึงเป้าหมายให้ได้นะครับ ข้อที่ 4 คือเขียนเจาะจงไปเลยว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ข้อที่ 5เขียนบทเรียนที่ได้ในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นจากการทำงาน การลงทุน การฟัง การอ่านหนังสืออะไรก็ตาม ข้อที่ 6 เขียนขอบคุณสิ่งที่เรามีในชีวิตบ่อยๆนะครับ มันจะทำให้เหมือนกับพลังงานในชีวิตเรามันดีขึ้นนะครับ ประเด็นในคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับ จากนี้ก็จะเป็นการคุยเล่นๆกันนะครับ หลังจากที่คัดเลือกหนังสือที่จะขนกลับเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ขนเบสตัวเก่ากลับบ้านด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยระบบไฟฟ้ามันเหมือนจะไม่ค่อยดีละ ผมจะลองศึกษาวิธีการซ่อมเองก่อนนะครับ อยากจะเล่าว่าผมเคยทำช่อง YouTube ช่องหนึ่งเล่นๆนะครับ เป็นช่องที่ผมเล่นเบส cover เพลงที่ผมชอบอะไรอย่างเงี้ย ในช่องนั้นเนี่ยผมก็ใช้เบสตัวนี้แหละนะครับ ผมไม่บอกชื่อช่องแล้วกันนะครับ เป็นช่องเก่าช่องส่วนตัวละ เปิดเผยหน้าตานะครับ คนติดตามหลักหน่วย แต่ก็เคยเอาคลิปหนึ่งจากช่องนั้นเนี่ยมาลงในกลุ่ม member ด้วยนะครับ แล้วก็เอากีตาร์ตัวนี้กลับบ้านนะครับเป็นยี่ห้อ Ibanez จำรุ่นไม่ได้ละ เป็นกีตาร์ Floyd Rose นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกีตาร์ไฟฟ้าตัวแรกที่พ่อผมซื้อให้ตอนม.ต้นนะครับ แล้วมันก็ได้ตามผมไปเรียนมหาลัยที่เชียงใหม่ด้วย สภาพตอนนี้เนี่ยก็คือค่อนข้างยับเยินนะครับ สีแตกลอกแล้ว คิดอยู่ว่าซ่อมเสร็จแล้วจะเอาไปขายต่อดีไหมนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้แล้วนะครับ แต่ว่าผมก็รู้สึกผูกพันกับมันมากๆเลย เหมือนกับผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมาก ก็คงตัดใจขายไม่ลงนะครับ ขนเบสขนกีตาร์หนังสือต่างๆขึ้นรถแล้วก็ออกกำลังกายแป๊บหนึ่งนะครับไอ้เครื่องที่เห็นอยู่เนี่ยผมประกอบเองกับมือเลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โคตรภูมิใจเลยนะขออวดนิดนึงคือผมนั่งประกอบอยู่4ชั่วโมงได้อะแต่ปัญหาตอนนี้คือว่าคู่มือประกอบเนี่ยหายไปแล้วถ้าให้ถอดใหม่แล้วขนย้ายไปประกอบใหม่เนี่ยผมทำไม่ได้แล้วนะครับก็เลยต้องทิ้งเครื่องนี้ไว้ที่บ้านนี้นะครับ แล้วก็ไปรำลึกความหลังตามมุมต่างๆของบ้านนะครับดาดฟ้าเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ผมชอบสุดในบ้านแล้วนะครับผมชอบอยู่คนเดียวบนนี้ในช่วงเย็นๆจนถึงตอนดึกเลย มีช่วงหนึ่งนะครับเพื่อนผมเนี่ยเช่าห้องอยู่บนคอนโดเนี่ยในวันที่ผมเดินเล่นบนดาดฟ้าเนี่ยเพื่อนผมก็จะโบกมือมาให้นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าสมัยก่อนเนี่ยสายตาดีกว่านี้มากๆเลยนะครับคือเวลาผมมองขึ้นไปเนี่ยผมรู้เลยว่าเป็นหน้าเพื่อนผมอะเพื่อนผมมองลงมาเนี่ยก็รู้เลยว่าเป็นผมนะครับทั้งๆที่มันไกลกันมากเลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็แวะไปรำลึกความหลังที่สนามกีฬาแถวบ้านนะครับแวะดึงข้อแป๊บนึงแล้วก็ขับรถกลับในช่วงยามเย็นพร้อมกับตะวันที่ค่อยๆรับขอบฟ้าแล้วก็เม็ดฝนที่โปรยลงมาในวันเลือกตั้งเป็นอันว่าเสร็จภารกิจวันที่8กุมภาพันธ์ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีนะครับหุ้นขึ้น 2,000 จุดนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยอย่าลืมว่าเราอุบัติขึ้นในจักรวาลนี้เพื่อมีความสุขสวัสดีครับ